สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้กุ้งรีวิวนะคะ ก็จะเป็นกรอบรูปมงคลนะคะ เสริมฮวงจุ้ยนะคะ ลูกค้า จะปีใหม่แล้วนะคะพ.ศ. 2564 นี้นะคะ ใครจะนำของขวัญนะคะ ไปมอบ ญาติผู้ใหญ่นะคะ หรือว่ามีงานมงคลขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านใหม่นะคะ เป็นวันเกิดนะคะ สามารถซื้อกรอบรูปของเรานะคะ ไปมอบเป็นของขวัญได้เลยนะคะเราก็จะติดโบให้สวยๆนะคะ เรามีรูปภาพให้เลือกหลายแบบนะคะ ลูกค้าไม่ว่าม้า ปลาคาร์ฟเรือสำเภานะคะ หรือว่าจะเป็นพระเกจิต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ที่เรากำลังรีบแพ็คส่งลูกค้ากันอยู่นะคะ ก็จะมีเรือสำเภานะคะปลาคาร์ฟ นี่นะคะ ลูกค้าก็จะสั่งมาที 3-4 บานนะคะ สั่งบานเดียวเราก็ส่งนะคะ ลูกค้า จัดส่งสินค้าทั่วประเทศเลยนะคะ อยากได้รูปอะไรสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ กรอบเปล่าเราก็รับทำนะคะ ลูกค้า อันนี้จะเป็นกรอบเปล่านะคะ มีกระจกใส่ให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นภาพขายดีมากๆลูกค้าจ๋าพระสุพรรณกัลยานะคะ ภาพนี้นิยมนำไปแขวนไว้ที่ผนังของร้านค้าที่ทำเกี่ยวกับ ธุรกิจขายเครื่องสำอางหรือขายความสวยความงามนะคะ สถานบริการต่างๆ ที่ทำเกี่ยวกับความงามนะคะ จะนิยมนำภาพนี้ไปเสริมฮวงจุ้ยนะคะแล้วก็จะเป็นภาพนกยูงนะคะ เป็นนกยูงลำแพนแล้วก็มีดอกโบตันใส่กรอบสีขาวสวยมาก นกยูงลำแพนก็จะเสริมในด้านการเงินการงานความโชคดีนะคะ สามารถติดห้องนอนก็ได้ เพราะว่าส่ง ดอกโบตันจะส่งเสริมด้านความรักด้วยนะคะ ติดห้องรับแขกห้องนั่งเล่นก็เหมาะมากๆนะคะ ใครขายสินค้าแล้วอยากให้ลูกค้าแบบสนใจสินค้าเรามากขึ้นนะคะ ก็นำภาพนกยูงนะคะ ไปแขวนในร้านค้าของเราได้ แล้ววันนี้ก็จะเป็นภาพขายดีภาพหนึ่งนะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ ใส่กรอบสีทองสวยมากๆค่ะ แม่ค้าแพ็ค ห่ออย่างดีนะคะ ใช้วัสดุ